นานานิทานและเรื่องเล่า เป็นสตรีสุดดีแต่เพียงผัว จะดีชั่วแต่ก็ยังกำลังสาว ลงจนสองสามจืดไม่ยืดยาว จะกลับหลังอย่างสาวสิเต็มตรอง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับกระผมมหาชอ ในนานานิทานและเรื่องเล่า ในคลิปนี้ก็จะเป็นนิทานซึ่งเป็นนิทานที่มากมายหลากหลายเรื่อง มีทั้งเรื่องสนุกตื่นเต้นชวนติดตามพร้อมทั้งมีคติธรรมสอนใจ ก็ขอเชิญท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาติดตามรับฟังไปพร้อมกันเลยนะครับเทพธิดามาโปรดตังยงเป็นชายหนุ่มยากจนเข็นใจ กำพร้ามารดามาตั้งแต่เล็ก เหลือแต่บิดาผู้แก่ชรา เขาจึงเที่ยวรับจ้างทำนาทั่วไป เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงบิดาและก็ตนเองอยู่เป็นประจำ บ้านเดิมของตังยงอยู่ที่เมืองเชยเสง ครั้นต่อมาเมืองเชยเสงเกิดยุคเข็น การหากินต่างๆของชาวเมืองก็ฝืดเคืองลงชาวเมืองเชยเสงจึงต่างคนต่างอพยพครอบครัว หนีภัยไปอยู่ที่เมืองอื่นกันเกือบหมดสิ้น ตังยงจึงจำต้องหอบหิ้วบิดาผู้แก่ชราของเขา อพยพออกมาหากินอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในตำบลอานเลข แขวงเมืองกังแฮ แล้วก็รับจ้างทำไร่ทำนาให้แก่คนตำบลนั้นเช่นเดิม ต่อมาไม่นานนักบิดาของตังยงก็ถึงแก่กรรมลงในขณะนั้นตังยงเองก็กำลังขัดสนจนยาก ไม่มีเงินพอที่จะซื้อโลงทำศพบิดา เขาจึงตัดสินใจออกปากขายตัวเองของเขาให้กับเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อเล็กอง เป็นเงินหมื่นอีแปะ แต่ก็ผลัดว่าเมื่อเขานำเงินค่าตัวของเขาเหล่านี้ไปทำศพบิดาของเขาเรียบร้อยแล้วจึงจะกลับมารับใช้เล็กองด้วยแรงงานของเขาตามจำนวนเงินนั้นจนครบ เล็กองรู้กิตติศัพท์ว่าตังยงเป็นคนซื่อและก็มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ดี ก็ยินยอมและก็มอบเงินหมื่นอีแปะให้เขาไป ตังยงได้เงินนั้นมาแล้วก็รีบกลับมาหาซื้อโลงศพและก็เครื่องเซ่นไหว้ตามธรรมเนียมประเพณี แล้วก็จัดการนำศพบิดาของเขาไปฝังไว้ที่ห่วงซุยในตำบลเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตเมืองนั้น และตำบลที่ตังยงนำศพบิดาของเขามาฝังไว้นี้ ต่อมาคนทั้งหลายก็เรียกชื่อตำบลนั้นว่า เห่ากำ ซึ่งแปลว่าบุตรกตัญญู ครั้นจัดการศพบิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตังยงก็เดินทางกลับเพื่อไปรับใช้เศรษฐีเล็กองตามสัญญา ระหว่างทางนั้นเอง เขาก็ได้พบกับหญิงสาวสวยงามคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อตังยงเดินผ่านใกล้หญิงสาวผู้นั้นเข้าไป เขาก็ได้ยินน้ำเสียงอันไพเราะจากหญิงสาวผู้งามสง่าผู้นั้นทักขึ้นก่อนว่า ท่านชื่อตังยงใช่หรือไม่ ตังยงหยุดชะงักฝีเท้าด้วยความประหลาดใจ เพราะเขาไม่เคยได้พบปะกับหญิงสาวผู้นี้มาก่อน เหตุไฉนนางจึงรู้จักชื่อของเขา ตังยงหยุดยืนพิจารณาดูหญิงสาวผู้นั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ เพื่อให้แน่ใจว่าเขากับนางได้เคยพบปะ หรือว่ารู้จักกันมาก่อนหรือไม่ แต่เขาก็นึกไม่ออก พลางคิดว่าหญิงผู้นี้หน้าตาและรูปร่างสวยงามเป็นเสน่ห์ยิ่งนัก และเสื้อผ้าที่นางสวมนั้น ถึงจะกลางเก่ากลางใหม่ไม่ใช่ผ้ามีราคา แต่ก็ดูสะอาดหมดจดเรียบร้อย ท่วงทีของนางนั้นก็แลดูสงบเสงี่ยม ไม่มีจริตมารยา และคงไม่มีเล่ห์เพทุบายแต่อย่างใดแน่ คิดดังนั้นแล้ว ตังยงก็ตอบแก่นางว่า ข้าพเจ้าชื่อตังยง ท่านมีธุระอันใดต่อข้าพเจ้าหรือ หญิงสาวผู้นั้นย่อกายคารวะแก่ตังยงแล้วก็กล่าวว่า บิดาของข้าพเจ้าทราบเรื่องราวของท่านว่า ท่านนี้ได้ยอมขายตัวเป็นคนรับใช้ให้แก่เล็กองค์ เพื่อเอาเงินไปทำศพบิดาของท่าน บัดนี้เมื่อท่านจัดการศพบิดาของท่านเป็นที่เรียบร้อย จะกลับไปอยู่รับใช้เล็กองค์ตามสัญญา ความกตัญญูของท่านนี้เป็นที่ซาบซึ้งแก่บิดาและตัวข้าพเจ้ายิ่งนัก บิดาจึงให้ข้าพเจ้ามาเป็นภรรยาของท่าน เพื่อจะได้เป็นแรงช่วยเหลือท่านสืบไป ตังยงได้ฟังแล้วก็ถอนหายใจใหญ่ พลางบอกว่า ซึ่งท่านและบิดาของท่านมีน้ำใจดีต่อข้าเจ้าเช่นนั้น ก็ขอขอบคุณในน้ำใจของท่านและบิดาของท่านเป็นยิ่งนัก แต่ข้าพเจ้าเป็นคนยากจนเข็ญใจ ที่ไหนจะมีปัญญาเลี้ยงดูให้ท่านได้รับความสุขได้ แม้ตัวข้าพเจ้าเองปากเดียวท้องเดียวก็ยังแทบจะหาเลี้ยงตนเองไม่รอดอยู่แล้ว และหากท่าน จะตกลงปลงใจอยู่กับข้าพเจ้าท่านก็จะต้องได้รับความทุกข์ทรมานยิ่งนัก กระไรแล้ว ขอให้ท่านกลับไปเรียนบิดาของท่านด้วยเถิดว่า ข้าพเจ้าไม่อาจรับความปราณีจากท่านในครั้งนี้ได้ หญิงสาวผู้นั้นกลับตอบว่า บิดาของข้าพเจ้าได้กำชับให้ข้าพเจ้ามาเช่นนี้ ข้าพเจ้าจำต้องกระทำตามที่บิดาสั่ง ขอท่านจงรับข้าพเจ้าไว้เป็นภรรยาของท่านเถิดเพราะถึงท่านจะยังไม่ได้รับปากบิดาของข้าพเจ้าโดยตรงก็ดี ข้าพเจ้าก็ถือว่าได้เป็นภรรยาของท่านแล้ว ตังยงไม่มีโอกาสที่จะพูดอย่างไรนางก็กล่าวสืบไปว่า ท่านอย่าเป็นทุกข์เป็นกังวลไปเลยว่า ข้าพเจ้าจะต้องไปรับทุกข์กับท่าน ในครั้งนี้ แม้ท่านจะไปลำบากตรากตรำยังไงข้าพเจ้าก็ยินดี ที่จะไปร่วมรับกรรมกับท่านด้วยเสมอไป เพราะเมื่อท่านกับข้าพเจ้าเป็นสามีภริยากันแล้ว เราทั้งคู่ต่างก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ซึ่งจะให้ข้าพเจ้ากลับไปหาบิดาข้าพเจ้านั้น บิดาของข้าพเจ้าคงโกรธแค้นข้าพเจ้ามากเพราะบิดาของข้าพเจ้าเป็นคนพูดขาดคำสั่งให้ข้าพเจ้าทำอย่างไรข้าพเจ้าก็จะต้องทำอย่างนั้น จะปฏิเสธเสียไม่ได้ ตังยงเอ่ยปากจะพูดอย่างไรก็ไม่ได้เพราะนางอ้างว่า นางทำเช่นนี้ก็เป็นโอกาสที่นางจะได้สนองคุณบิดาตามที่บิดาของนางต้องการ เช่นเดียวกับที่ตังยงสนองคุณบิดาของเขาเช่นเดียวกัน และเมื่อนางอธิบายถึงเหตุผลที่นางยินยอมที่จะมาเป็นภรรยาของเขาให้ทราบแล้วเช่นนี้ ตังยงก็ไม่อาจปฏิเสธความตั้งใจของนางได้ แต่ก็ยังแคลงใจอยู่บ้าง ครั้นตังยงซักไซ้ไล่เลียงถึงบิดาและที่อยู่ของนาง นางก็ตอบไปทางอื่นเสีย แต่อาศัยการเจรจาอ่อนหวานไพเราะของนาง จนทำให้ตังยงต้องตกปากรับคำและไม่อาจสืบสาวราวเรื่องของนางได้ชัดเจนนัก เมื่อเป็นที่ตกลงปลงใจกันแล้วตังยงก็พาหญิงสาวผู้ที่จะมาเป็นภรรยาของเขา ตรงไปพักอาศัยยังบ้านของเพื่อนคนหนึ่ง ในคืนนั้น ทั้งคู่ก็ได้ร่วมเป็นสามีภรรยากัน พอรุ่งเช้าตังยงกับภรรยาก็อำลาเพื่อนผู้นั้นกลับไปยังบ้านเล็กองค์ผู้เป็นนายจ้าง เล็กองเห็นภรรยาของตังยงรูปร่างงดงามและมีกิริยามารยาทดีก็สงสารและก็ยินดีให้ตังยงนำภรรยาของเขาเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านนั้นด้วย ตังยงกับภรรยารับปากว่า จะอยู่ทำงานให้แก่เล็กองทั้งคู่โดยมิให้ภรรยาของเขาต้องมาอาศัยอยู่แต่เพียงฝ่ายเดียว เล็กองสั่งให้คนในบ้านจัดห้องพักให้สองสามีภรรยาอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บอกแก่ตังยงว่า วันนี้เจ้าทั้งสองจงไปพักผ่อนให้สบายเสียก่อน ต่อรุ่งเช้าเราจึงจะมอบหมายงานในหน้าที่ให้แก่เจ้าทำ ตังยงแต่แรกก็วิตกว่านายจ้างของเขาจะเป็นคนอย่างไรไม่แน่ชัดเกรงว่าจะทำให้เขาและภรรยาต้องทำงานหนัก แต่ภรรยาของตังยงกลับปลอบใจไม่ให้เขาวิตกกังวลในเรื่องนี้ ครั้นรุ่งเช้า เมื่อคนในบ้านกินอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เล็กองก็เรียกตังยงมาสั่งงานว่า เจ้าจงทอแพรผืนให้แก่เราสามร้อยม้วน เราจะคิดค่าจ้างให้เจ้าเป็นเงินสองหมื่นอีแปะ แต่ทั้งนี้จะต้องหักเป็นค่าอาหารของเจ้าทั้งสองเสียหมื่นอีแปะ ที่เหลืออีกหมื่นนั้น จะหักเป็นเงินค่าตัวของเจ้า เจ้ายินดีจะรับทำตามนี้หรือไม่ ตังยงนิ่งอึ้งอยู่เป็นครู่เพราะไม่รู้จะตอบรับนายจ้างว่าอย่างไง เนื่องจาก เขาไม่มีความรู้ในเรื่องทอผ้าเลย แต่ชรอยเล็กองจะสังเกตหน่วยก้านของภรรยาตังยงได้ว่า นางคงจะต้องมีฝีมือในการทอผ้าอยู่บ้าง และคงจะช่วยสามีของนาง ทำให้งานชิ้นนี้สำเร็จได้ เล็กองจึงได้มอบงานชิ้นนี้ให้แก่ตังยงแล้วก็ขยันขยอให้เขารับไป ภรรยาของตังยงก็พยักหน้าให้ตังยงรับปากทั้งๆที่ตังยงพยายามจะปฏิเสธไม่ขอรับเพราะเขาไม่มีฝีมือทางนี้เลย แต่แม้ตังยงจะอิดออดยังไงไม่ยอมรับ ภรรยาของเขาก็เตือนว่าให้เขารับทำเถิดอย่าขัดใจนายจ้างเลย ตังยงขัดไม่ได้ก็จำใจรับงานชิ้นนั้น เล็กองจึงมอบเงินให้ทั้งสองผัวเมียไปจัดหาซื้อผ้าไหมมาลงมือทำ ตังยงรับเงินแล้วก็พาภรรยาออกไปหาซื้อไหมที่ตลาดทันที เมื่อไปถึงร้านค้าไหม ภรรยาของตังยงเป็นคนเลือกซื้อด้วยตนเอง นางเลือกเอาไหมอย่างดีแล้วก็คำนวณดูแล้วเห็นว่าพอจะทอเป็นแพรได้ถึงสามร้อยม้วนแล้วก็ตกลงชำระเงินให้แก่ผู้ขายซึ่งก็เป็นหญิงสาวด้วยกัน แล้วว่าจ้างเกวียนให้บรรทุกไหมม้วนทั้งหมดนี้มายังบ้านของเล็กอง เล็กองเห็นไหมที่ตังยงและภรรยาซื้อมานั้นเป็นไหมอย่างดีและก็มีจำนวนมากมายก็ประหลาดใจ ถามนางว่า ไหมทั้งหมดที่เจ้าซื้อมาตั้งมากมายเช่นนี้ เงินที่เราให้เจ้าไปซื้อมันจะพอกับค่าไหมหรือ ภรรยาของตังยงตอบว่า ข้าพเจ้าบังเอิญรู้จักกับเจ้าของร้านขายไหมดีเพราะเป็นญาติกันจึงซื้อมาได้ถูกถ้าเป็นผู้อื่นก็คงจะหาซื้อในราคานี้ไม่ได้ เงินที่ท่านให้ไปนั้นยังพอเหลือเป็นค่าเกวียนบรรทุกกลับมาอีกด้วย เล็กองค์ได้ฟังดังนั้นก็ยินดีเป็นยิ่งนัก รีบสั่งให้คนใช้ในบ้านช่วยกันปัดกวาดโรงทอและก็บอกให้ตังยงกับภรรยาใช้โรงทอนั้นเป็นที่ทำงานของคนทั้งสอง ทั้งบอกจุดประสงค์ที่ต้องการว่าจะให้ตังยงกับภรรยาทอเป็นแพรลวดลายและก็ขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ให้เป็นที่เข้าใจจนเรียบร้อย ภรรยาของตังยงก็ลงมือทอเป็นแพรตามที่ท่านเศรษฐีสั่งโดยแนะนำให้สามีของนางทำงานเฉพาะแต่ที่นางเห็นว่าสามีของนางจะทำได้ ส่วนงานปั่นไหมและก็ทอแพรเป็นผืนนั้นนางเป็นผู้ลงมือทำเองและทำได้อย่างคล่องแคล่วคล้ายกับว่านางมีความชำนิชำนาญมาก่อน จนแม้แต่ตังยงเองก็นึกไม่ถึงว่า ภรรยาของเขาจะมีความสามารถได้ถึงเพียงนั้น เพราะเพียงชั่วระยะเดือนเศษเท่านั้นแพรเหล่านั้นก็ปรากฏเป็นรูปร่างและผืนเสร็จเรียบร้อย ทั้งฝีมือการทอนั้นก็งดงามประณีตหาที่ติไม่ได้ รวมทั้งหมดด้วยกันเป็นสามร้อยม้วนได้ขนาดกว้างยาวเป็นพิเศษกว่าที่เล็กองค์สั่งไว้อีกด้วย เมื่อนางกับสามีช่วยกันขนแพรสามร้อยม้วนมาส่งให้เล็กองค์เล็กองค์ถึงกับตกตะลึง ด้วยคาดคิดไม่ถึงว่างานจะเสร็จเร็วถึงป่านนี้ เพราะแพรที่ทำเสร็จเป็นผืนทั้งหมดนี้ถ้าจ้างช่างฝีมือเก่งๆมาสักสิบคนให้ช่วยกันทอ อย่างจะทอได้เร็วที่สุดก็กินเวลาไม่น้อยกว่าหกเดือน เล็กองค์เฝ้าแต่ครุ่นคิดอยู่ภายในใจว่า ภรรยาของตังยงคงจะไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาแน่ นางคงจะเป็นหญิงในตระกูลสูงที่ได้มีโอกาสร่ำเรียนวิชานี้มาอย่างชำนิชำนาญ เพราะฝีมือการทอผ้านั้น ตังยงก็รับสารภาพแต่แรกแล้วว่าเขาไม่ได้มีความรู้ทางนี้มาก่อน เหตุที่ทอสำเร็จขึ้นมาได้ก็ด้วยภรรยาของเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำงานทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็แสดงว่าแพรม้วนที่สำเร็จขึ้นมาได้อย่างเรียบร้อยและงดงามนั้น ถ้าไม่เป็นเพราะฝีมือภรรยาตังยงแล้วก็น่าจะเป็นด้วยเทพยดาฟ้าดินมาช่วยตังยง ผู้มีความกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดอย่างแท้จริงนั้นก็ได้ เล็กองค์จึงกล่าวแก่คนทั้งสองว่า การที่เจ้าทั้งสองสามารถทอแพรให้เราได้สำเร็จรวดเร็วนั้น โดยยากที่จะหาช่างฝีมือคนใดในเมืองนี้ทำได้เช่นนั้น ทั้งทำได้งดงามถูกใจเรามาก เราจึงตกลงว่า เงินค่าจ้างทั้งหมดสองหมื่นอีแปะที่เราสัญญาแต่แรกนั้น เมื่อหักเป็นค่าเงินที่เจ้ายืมไปเป็นค่าตัวของเจ้าแล้ว ก็ยังคงเหลืออีก หนึ่งหมื่นอีแปะ เรายินดีที่จะมอบให้เจ้าเป็นค่าตอบแทนน้ำพักน้ำแรงของเจ้าทั้งสอง โดยไม่หักค่าอาหารใดๆทั้งสิ้น ขอเจ้าจงรับเงินหมื่นอีแปะนี้ไว้เลย ตังยงกับภรรยารีบคุกเข่าลงคำนับแก่เล็กองค์แล้วกล่าวว่า ซึ่งท่านเมตตาให้เงินแก่ข้าพเจ้าไปทำศพบิดาในครั้งนั้น ก็นับว่าเป็นบุญคุณแก่ข้าพเจ้าอยู่หนักหนาแล้ว และข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณท่านได้คุ้มเลย อันงานที่ข้าพเจ้าทั้งสองทำมานี้ก็เป็นเพียงค่าแรงงาน ที่ข้าพเจ้าจะต้องทำใช้ท่านอยู่แล้ว ซึ่งท่านจะกรุณาให้เงินแก่ข้าพเจ้าอีกนั้น ข้าพเจ้าทั้งสองมิอาจรับไว้ได้ เล็กองค์ก็พยายามจะยัดเยียดเงินหมื่นอีแปะให้แก่ตังยง ถึงยังไงยังไงตังยงก็ไม่กล้ารับ เขาเพียงแต่ ขอตัวเขากับภรรยา ได้ออกเดินทางไปหากินเป็นอิสระที่บ้านเดิมของเขาเท่านั้น และเมื่อเขามีโอกาสเมื่อไร เขาก็จะมาเยี่ยมคำนับเล็กองค์ตามธรรมเนียม เล็กองค์จึงไม่อาจขัดความประสงค์ของตังยงได้จึงจัดโต๊ะสุรามาเลี้ยงดูรับรองคนทั้งสองเป็นการฉลองความสำเร็จในการทอแพรวันนั้น และระหว่างรับประทานอาหารสุราอยู่นั้น เล็กองค์พยายามสังเกตกิริยาท่าทางของภรรยาตังยงแต่ก็ไม่สามารถจะทราบข้อเท็จจริงในส่วนที่เกี่ยวกับหญิงสาวผู้นี้ได้ ว่านางเป็นใครเพราะภรรยาของตังยงก็แสดงท่าปกติไม่มีท่าทีผิดสังเกตอย่างไรให้เล็กองค์จับได้ ครั้นเลี้ยงดูเป็นที่อิ่มหนำสำราญแล้วตังยงกับภรรยาก็คำนับอำลาผู้เป็นนายจ้างของเขาแล้วออกจากบ้านแล้วก็ตั้งจุดหมายปลายทางว่าจะออกไปแสวงหาที่ประกอบอาชีพเป็นการส่วนตัวและคิดว่าจะแวะไปเยี่ยมคำนับศพบิดาเสียก่อน เมื่อเดินทางมาถึงตรงจุดที่ตังยงได้พบกับภรรยาของเขาเป็นครั้งแรกในวันนั้น หญิงสาวก็ยุดข้อมือของตังยงให้หยุดแล้วนางก็บอกความจริงแก่สามีนางว่า ข้าพเจ้าได้มาอยู่รับใช้ท่านเป็นเวลาพอสมควรแล้ว บัดนี้ ถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะต้องบอกความจริงแก่ท่าน ด้วยข้าพเจ้านี้มิใช่เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับท่าน ข้าพเจ้าเป็นเทพธิดามีชื่อว่า ซิดนึง เหตุที่บันดาลให้ข้าพเจ้าต้องมาเป็นภรรยาท่านนี้ก็ด้วยเซียนตี่ผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์ทรงทราบว่า ท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีอันแรงกล้า พระองค์จึงมีเทวบัญชาให้ข้าพเจ้ามาเป็นภรรยาของท่าน ก็เพื่อช่วยงานทอแพรของท่านในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไป และบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้ปฏิบัติตามเทวบัญชานั้นให้แก่ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เทพธิดาชิดนึงกล่าวถึงตรงนี้ก็ซบหน้าลงสะอื้น ตังยงเองก็ยืนนิ่งสงบไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกไปได้ เพราะไม่คาดคิดว่า ฟ้าดินจะบันดาลให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ต่อตัวเขาได้ ตัวเขาเองเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาสามัญหรือคนเดินดินคนหนึ่งเท่านั้น แต่ได้มีวาสนาสมสู่กับนางฟ้าที่มาจากสวงสวรรค์ แล้วเทพธิดาชิดนึงก็กล่าวต่อไปว่า ข้าพเจ้า จำเป็นจะต้องจากท่านไปในบัดนี้ แต่ข้าพเจ้าก็มีเรื่องสำคัญที่จะบอกแก่ท่านอย่างหนึ่ง ท่านคงจะไม่รู้ว่า แม้ข้าพเจ้าจะได้ร่วมเป็นภรรยาของท่านเพียงเดือนเศษเท่านั้นก็จริง แต่ข้าพเจ้าก็เริ่มตั้งครรภ์ ตังยงยืนฟังภรรยาเขาพูดอย่างงุนงงเป็นครู่ใหญ่เพราะเขาเองก็ยังไม่รู้แน่แก่ใจว่าที่ภรรยาของเขาพูดออกมานั้นเป็นความเท็จจริงแค่ไหน แต่เมื่อนางได้อธิบายให้เขาฟังโดยละเอียด นับแต่เริ่มการไปซื้อไหมมาทอเป็นแพร ว่า ไหมที่นางไปซื้อหามาได้ในตลาดวันนั้นก็เป็นเพราะคนขายไหมที่เป็นสตรีนั้นเป็นเทพธิดาญาติของเธอปลอมแปลงลงมาจากสวรรค์เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยให้งานของตังยงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้ตังยงหลุดพ้นจากค่าตัวที่ เขายืมจากท่านเศรษฐีมาทำศพบิดานั่นเอง แล้วเทพธิดาชิดนึงก็กล่าวสืบไปว่า ครรภ์ของข้าพเจ้านี้ จะครบกำหนดคลอดในปีหน้า ฉะนั้นเมื่อถึงปีหน้าตรงกับวันนี้เดือนนี้และเวลานี้ท่านจงมาที่นี่ให้ได้เพื่อรับอาบุตรของท่านซึ่งเกิดจากข้าพเจ้าไปเลี้ยงและเพื่อให้สืบตระกูลแซ่ตังของท่าน ต่อไปในภายภาคหน้า ขอท่านอย่าลืมเป็นอันขาด กล่าวจบ เทพธิดาชิดหนึ่งก็ซบหน้าร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจที่ต้องจากตังยงสามีของนางไป ตังยงนั้นก็พลอยเศร้าสลดใจไปด้วยเพราะคาดไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะเป็นไปเช่นนี้ เพราะเขาเองก็ทุ่มเทความรักให้แก่นางจนหมดสิ้นนับตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ร่วมเป็นสามีภรรยากัน เมื่อเหตุการณ์บันดาลให้มีอันเป็นไปเช่นนี้ก็สุดที่จะขัดขืนฟ้าดินได้ ตังยงรำพันแก่นางว่า ข้าพเจ้าเชื่อตามที่ท่านบอกทุกประการแล้ว เมื่อท่านจะต้องจากข้าพเจ้าไปเช่นนี้ ข้าพเจ้าก็อดกลั้นความเศร้าโศกไว้ไม่ได้เช่นกันเพราะข้าพเจ้านั้นก็รักท่านจนสุดหัวใจความดีของท่านจะจารึกไว้อยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าตราบชีวิต ข้าพเจ้าไม่มีวันที่จะลืมท่านเป็นอันขาด สองสามีภรรยาพร่ำรำพันถึงความดีของกันและกันอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วเทพธิดาชิดหนึ่งก็ตัดใจบอกกล่าวลาตังยงและไม่ลืมที่จะกำชับให้มารับบุตรของเขาซึ่งเกิดจากนาง ตามกำหนดนัดหมายและสถานที่เป็นมั่นเหมาะ ครั้นแล้วเทพธิดาชิดหนึ่งก็ถอยหลังลอยหายขึ้นไปบนอากาศ ตังยงแงนมองเห็นภาพอดีตภรรยาของเขาเป็นจุดเล็กๆห่างออกไปจนหายลับไปกับตา กาลเวลาล่วงไปจนถึงกำหนดวันนัดหมายของเทพธิดาชิดหนึ่ง ตังยงก็มายังสถานที่เดิมนี้อีกครั้งตามนัดหมาย เมื่อมาถึงต้นไม้ที่เขาพบนางครั้งแรก ก็ได้พบทารกผู้ชายสองคน นอนบนเบาะและดูดนิ้วมืออยู่ แต่ไม่ปรากฏร่างของเทพธิดาชิดหนึ่งในที่นั้นเลย ตังยงแน่ใจว่าจะไม่ได้พบเทพธิดาชิดหนึ่งผู้เป็นภรรยาอีกแล้ว เขาจึงรีบอุ้มทารกทั้งคู่กลับมาอย่างที่พัก ซึ่งบัดนี้ เขาได้กลายเป็นชาวนาทำไร่อยู่ในเขตเมืองนี้ซึ่งไม่ห่างไกลจากสถานที่ที่เขาได้พบกับเทพธิดาชิดหนึ่งและเขาก็ไม่คิดที่จะหาภรรยาใหม่อีกเลย ตังยงได้พยายามประคบประหงมเลี้ยงดูเด็กชายผู้เป็นบุตรทั้งคู่ของเขาจนเติบใหญ่ ลูกชายทั้งสองของเขาต่อมาเมื่อโตเป็นหนุ่มขึ้นก็ได้ช่วยตังยงผู้เป็นบิดาเป็นอย่างดี มีความกตัญญูต่อตังยง เช่นเดียวกับความกตัญญูของตังยงที่มีต่อบิดาของเขาและเมื่อถึงกาลเวลาที่อายุไขของตังยงจะสิ้นสุดลงเทพธิดาชิดหนึ่งก็มารับเอาสามีของนาง ขึ้นไปสู่สวรรค์ โปรดติดตามนานานิทานและเรื่องเล่า ในคลิปต่อไป